สวัสดีครับ ผมนายวิชาจันเป็ง นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพะเยาจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรเจกต์วิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ ชื่อโปรเจกต์ก็คือเครื่องนาฬิกาเปิดเพลงชาติอัตโนมัติและวัดอุณหภูมิครับ
ครับเริ่มไปผมก็จะมีอะไรในส่วนต่างๆของวงจรนะครับ เริ่มจากภาคแรกครับภาคจ่ายไฟครับ ก็ได้รับไฟ ดี ซี เจ็ดจุดห้า โวลต์ครับจากอะแดปเตอร์ครับเข้ามาผ่านไดโอด bridge นะครับเพิ่มการป้องกันไฟสลับนะครับ แล้วก็เข้าไปยัง ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ เพื่อทำการ drop ไฟให้เหลือประมาณ ห้า โวลต์นะครับ เพื่อใช้ในวงจรครับ แต่ขา COM ของ ไอ ซี เจ็ดศูนย์ห้า จะมีไดโอด หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์หนึ่ง อยู่ สาม ตัวนะครับทำการ up ไฟขึ้นนะครับ เพื่อนำไปชาร์จแบตตัวนี้ครับ แล้วก็ขา out ของ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า ก็จะมีไดโอด bridge อีก สาม ตัว เออไดโอด หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์หนึ่ง อีก สาม ตัวครับ เพื่อทำการ drop ไฟลงให้เหลือประมาณ ห้า โวลต์ครับ เพื่อนำไปใช้ในวงจรครับ ภาคต่อไปก็จะเป็นภาค clock นะครับ ก็ใช้ ไอ ซี ซี ดี สี่ห้าสี่สาม บี อี ครับ เพื่อนำไปจ่ายให้กับ seven segment สอง ตัวนี้ครับ และภาคต่อไปก็เป็น ไอ ซี อัดเสียงนะครับ จะใช้ ไอ ซี ไอ เอส ดี สองห้าสี่ศูนย์นะครับ ก็อัดเสียงได้ประมาณ สี่สิบ วินะครับ ในการอัดเพลงชาตินะครับ แล้วก็อันต่อไปก็เป็นเซ็นเซอร์นะครับ วัดอุณหภูมิครับ ก็จะเป็นใช้ แอล เอ็ม สามสิบห้า นะครับ ในการวัดอุณหภูมิ แล้วส่วนตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ USART นะครับ โดยใช้ทรานซิสเตอร์สี่ห้าแปด นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นตัวสำคัญนะครับ ตัวหลักคือ ไอ ซี Mega แปด นะครับ เป็นตัวสั่งการทุกอย่างนะครับ โดยเขียนโปรแกรมลงไปนะครับ แล้วก็มีสวิตช์อยู่ สาม สวิตช์นะครับ ก็มีสวิตช์เซตชั่วโมง สวิตช์เซตนาทีครับ แล้วก็สวิตช์เซตสุดท้ายเป็นสวิตช์เคลียร์นะครับ
ครับในส่วนของ connector นะครับ ก็จะเริ่มจากข้างบนนี้ครับ ก็เป็น connector เสียบจากแบตเตอรี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น connector เสียบกับอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์เอ่อ connector ของ USART นะครับ อันนี้ก็เป็น connector ของเอ่อลำโพงนะครับ output นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น connector ของสาย burn นะครับ อันนี้ก็เป็น connector ของอ่า seven segment แสดงผลสี่หลักของเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเอ่อในส่วนของเอ่อวัดวัดอุณหภูมิ seven segment ของวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็อีกสามอันสุดท้ายก็เป็นเอ่อเคลียร์นะครับ connector ของของสวิตช์เคลียร์นะครับ อันนี้ก็เป็นของสวิตช์เซตนาทีครับ อันนี้ก็ของสวิตช์เซตชั่วโมงครับ
ครับ และเมื่อเราเสียบอะแดปเตอร์และแบตเตอรี่ลงไปครับวงจรก็เริ่มทำงานนะครับ โดยที่เวลาก็เริ่มที่ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ข้างบนก็เป็นวัดอุณหภูมินะครับ ตรงนี้ก็ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ เราก็จะมาจำลองการไฟดับไฟตกนะครับ โดยการถอดอะแดปเตอร์ออกนะครับ อะแดปเตอร์ที่เราเสียบไว้เราก็จะทำการถอดออกนะครับ และเมื่อเราถอดอะแดปเตอร์ออกนะครับ วงจรก็จะใช้แบตเตอรี่สำรองนะครับ เพื่อในการจ่ายไฟไปใช้ในวงจรนะครับ วงจรก็เดินตามปกติครับ แล้วก็แล้วก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปใหม่ เพื่อจำลองว่าไฟมานะครับ ครับแล้วต่อไปเราก็จะมาดูการทำงานของเครื่องกันนะครับ เริ่มจากเวลาแรกครับแปดนาฬิกาครับ แล้วก็ปรับเวลาไปที่เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ แล้วก็กดสวิตช์ด้านขวานะครับ กดที่เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ โอเคครับ แล้วก็รอตอนแปดนาฬิกาครับ เพลงชาติก็จะดังขึ้นนะครับ ครับ แล้วต่อไปก็เป็นเวลาตอนเย็นนะครับ หกนาฬิกาหรือเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ แล้วเราก็จะปรับไปตอน เอ่อ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ แล้วก็รอตอนเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ เพลงชาติก็จะดังขึ้นอีกครั้งครับ ครับแล้วต่อไปเราก็จะมาในส่วนของ ยู แอส เอ ที นะครับ เราเข้าตรง Hyper Terminal นะครับ เราก็ต้องทำการต่อสายจาก ดี บี เก้า ข้างล่างกล่องครับ แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ก็เลือกคอมของเราครับ ตรงสาย ยู แอส เอ ที ก็เป็นคอมสิบนะครับ ก็เลือกความเร็วที่ สี่พันแปด นะครับ ล่างสุดเป็นนั้นนะครับ ก็จะแสดงอันแรกก็เป็นอุณหภูมิสามสิบองศาเซลเซียสนะครับอันที่สองอันด้านขวามือก็จะเป็นเวลานะครับ แล้วเมื่อเรากดปุ่ม ปุ่มเซตชั่วโมงครับ ผมกดปุ่มเซตชั่วโมงครับ นะครับ ก็จะเพิ่มตามนั้นนะครับ แล้วกดปุ่มนาทีครับ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ตามที่เรากดนะครับ ปกติ แล้วก็พอกดเคลียร์ครับ เวลาก็จะเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ เครื่องนาฬิกาเปิดเพลงชาติอัตโนมัติและวัดอุณหภูมิ อภิชัย จันทร์เป็ง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พระยับจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งสองแปด ถนนห้วยแก้ว ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ห้าศูนย์สามศูนย์ มศสองพันห้าร้อยสิบหก บทคัดย่อ ระบบเปิดเพลงชาติปัจจุบันมักใช้คนหรือภารโรงที่มีหน้าที่เป็นตัวควบคุมเปิดปิดเพลงชาติตามเวลานาฬิกา แต่โครงงานที่สร้างขึ้นมานี้ สามารถควบคุมการเปิดปิดของเสียงเพลงชาติได้อย่างอัตโนมัติ และตรงตามเวลา เคารพธงชาติเมื่อถึงเวลา แปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกา อุปกรณ์หลักๆที่สำคัญของโครงงานนี้ได้แก่ ไอ ซี เอ ที เมกะ แปด ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการทำงาน ซึ่งจะทำหน้าที่ในการประมวลผลและควบคุมส่วนต่างๆของวงจร และ ไอ ซี ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ ไอ ซี ไอ เอส ดี สองห้าสี่ศูนย์ ซึ่งใช้ในการให้กำเนิดสัญญาณเสียง และเซ็นเซอร์ แอล เอ็ม สามห้า เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ซึ่งถูกควบคุมโดย ไอ ซี เอ ที เมกะ แปด เช่นกัน โครงงานนี้สามารถนำไปใช้งานได้จริง ปกติตัวเครื่องจะมีเสียงเพลงชาติทุกครั้งเมื่อถึงเวลา แปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกาและแสดงอุณหภูมิตลอดเวลา และยังสามารถนำไปควบคุมการเปิดปิด ของอุปกรณ์ต่อพ่วงภายนอก วงเล็บเครื่องขยายเสียงก็คือเครื่องขยายเสียงสามารถเปิดได้เอง หลังจากทำงานเสร็จ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ตามความต้องการได้เป็นอย่างดี บทนำ ระบบเพลงชาติปัจจุบันมักใช้คนหรือภารโรงที่มีหน้าที่นี้เป็นคนควบคุม และต้องเปิดปิดเพลงชาติตาม เวลานาฬิกา แต่โครงงานที่สร้างขึ้นมานี้สามารถควบคุมการเปิดปิดของอุปกรณ์ต่อพ่วงภายนอกได้จึงสามารถปลดการใช้บุคคลในส่วนนี้ลงไป และ ยังทำให้เพลงชาติเปิดตามเวลาเคารพธงชาติ ตอนเวลา แปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกาได้ตรงเวลาอีกด้วย วัสดุและวิธีการจากรูปที่สองเป็นวงจร ไอ ซี เอ ที เมกะ แปด ซึ่งทำหน้าที่ในการควบคุมส่วนอื่นส่วนอื่นทั้งหมด ของเครื่องนาฬิกาปลุกชาติ สวิตช์สวิตช์หนึ่งถึงสวิตช์สามจะทำหน้าที่ในการรับข้อมูลจากภายนอกและใช้ในการควบคุมการทำงานของเครื่องซึ่งสวิตช์หนึ่งทำหน้าที่ในการตั้งเวลาในหลักนาที สวิตช์สองทำหน้าที่ในการตั้งเวลาหลักชั่วโมง สวิตช์สามทำหน้าที่ในการรีเซ็ตเวลาถ้าหากมีการกดปุ่มนี้จะทำให้เวลาที่แสดงใน seven segment เป็น ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น การทำงานของ seven segment ในที่นี้จะใช้ seven segment Common ไฟบวกวงเล็บ Anode โดยแต่ละตัวจะได้รับการควบคุมจาก ไอ ซี Mega แปด ส่วนขา A ถึง G และ ซี อาร์ ก็ได้ถูกควบคุมด้วย ไอ ซี เอ ที Mega แปด เช่นกัน เพื่อให้การแสดงผลของเวลาทาง seven segment จากรูปที่หนึ่ง วงจรกำเนิดเสียงโดยใช้ ไอ ซี ไอ เอส ดี สองห้าสี่ศูนย์ ไอ ซี ตัวนี้ได้ทำการบันทึกเสียงเพลงชาติไว้แล้ว ไอ ซี เอ ที Mega แปด จะทำหน้าที่ประมวลผลและส่งสัญญาณมาที่ ไอ ซี ไอ เอส ดี สองห้าสี่ศูนย์ โดยสัญญาณที่เข้ามาทางขา ยี่สิบสี่ ของ ไอ ซี ไอ เอส ดี สองห้าสี่ศูนย์ จะทำหน้าที่ในการใช้เสียงเพลงชาติในการขับออกเพื่อเป็นสัญญาณ Output และที่ขา ยี่สิบสาม ของ ไอ ซี ไอ เอส ดี สองห้าสี่ศูนย์ ป้อนพันลบเพื่อให้สัญญาณเสียงทำงานเมื่อถึงเวลา แปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกา Output ของ ไอ เอส ดี สองห้าสี่ศูนย์ จะมี Output คือลำโพงซึ่งใช้สำหรับไปต่อกับเครื่องขยายเสียงภายนอก ลำโพงใช้สร้างเสียงและเสียงจะดังเมื่อไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับการควบคุมผ่านทาง ไอ ซี เอ ที Mega แปด หรือตามที่โปรแกรมไว้คือสร้างเสียงทุกครั้งเมื่อเวลา แปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกา รูปที่หนึ่ง วงจรบันทึกและกำเนิดเสียงโดยใช้ ไอ ซี ไอ เอส ดี สองห้าสี่ศูนย์ รูปที่สอง วงจรแสดงผลทาง seven segment โฟร์ digit ทรี digit วงจรประมวลผล วงจรวัดอุณหภูมิ วงจรกำเนิดความถี่ และสวิตช์ควบคุม รูปที่สาม วงจรแหล่งจ่ายไฟ จากรูปที่สามประกอบไปด้วยวงจรแหล่งจ่ายไฟ วงจรกำเนิดความถี่ และวงจรชาร์จแบต โครงงานนี้จะใช้แหล่งจ่ายไฟจากภายนอกเข้ามาผ่าน ดี ซี in connector จะใช้ไดโอดบริดจ์เพื่อป้องกันการกลับขั้วของไฟ ดี ซี ที่ป้อนเข้ามา และใช้ ไอ ซี แอล เอ็ม เจ็ดแปดศูนย์ห้า ในการรักษาระดับแรงดันไฟฟ้า ห้า โวลต์ ซึ่งจะใช้ในการจ่ายไฟเลี้ยงในส่วนต่างๆของวงจรทั้งหมด วงจรจากกำเนิดความถี่ วงจรกำเนิดความถี่ โครงงานนี้จะใช้ความถี่ สามสิบสองจุดเจ็ดหกแปด เฮิรตซ์ เพื่อใช้เกี่ยวกับเวลาของนาฬิกาในการสแกนเพื่อแสดงผลทาง seven segment โดยจะใช้ ไอ ซี ซี ดี สี่ห้าสี่สาม บี อี ในการให้กำเนิดความถี่ร่วมการใช้คริสตัลความถี่ สามสิบสองจุดเจ็ดหกแปด เฮิรตซ์ ตัวต้านทานและตัวเก็บประจุ โดยใช้ทั้งสอง โดยสัญญาณทั้งสองที่ได้รับไปยัง ไอ ซี เอ ที Mega แปด ต่อไป วงจรชาร์จแบต วงจรนี้จะใช้ไดโอดเบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์หนึ่ง ต่ออนุกรมกัน สาม ตัวตรงขาคอมของ เจ็ดแปดศูนย์ห้า เพื่อเพิ่มไฟให้เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง โวลต์ เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ และขาเอาท์ก็ยังมีไดโอดเบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์หนึ่ง มาต่ออนุกรมกัน สอง ตัว เพื่อลดแรงดันให้เหลือประมาณ ห้า โวลต์ เพื่อนำไปใช้งานในวงจร รูปที่สี่ ลายทองแดงตัวบอร์ดหลักขนาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รูปที่ห้า ลายทองแดงบอร์ด เซเว่น segment หนึ่ง และ สอง ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รูปที่หก การวางอุปกรณ์บอร์ดหลักขนาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รูปที่เจ็ด การวางอุปกรณ์บอร์ด เซเว่น segment ขนาด สอง และ รูปที่เจ็ด การวางอุปกรณ์บอร์ด เซเว่น segment และ หนึ่ง และ สอง ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รูปที่แปด ลักษณะภายนอกตัวเครื่องนาฬิกาปลุกแห่งชาติอัตโนมัติและวัดอุณหภูมิ ด้านหน้า ด้านล่าง ด้านบน ด้านหลัง ด้านซ้าย และด้านขวา จากรูปที่แปด แสดงลักษณะภายนอกตัวเครื่องนาฬิกาปลุกแห่งชาติอัตโนมัติและวัดอุณหภูมิด้านข้างขวา จะมีสวิตช์อยู่สามสวิตช์ซึ่งทำหน้าที่ตั้งค่าต่างๆ สวิตช์ เอส เอช จะทำหน้าที่ตั้งเวลาหลักชั่วโมง สวิตช์ เอส เอ็ม ทำหน้าที่ในการตั้งเวลาหลักนาที และสวิตช์เคลียร์ทำหน้าที่ในการรีเซ็ตเวลากลายเป็น ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ด้านล่างจุด output จุด โอ พี จุด output เป็นจุดที่ใช้สำหรับต่อสัญญาณเสียง ซึ่งจะนำไปต่อกับเครื่องขยายเสียง จุด ดี ซี input เป็นจุดสำหรับต่อไฟเลี้ยงให้แก่เครื่อง โดยจะใช้ไฟฟ้ากระแสตรง ดี ซี ตั้งแต่ระดับแรงดัน เจ็ดจุดห้า โวลต์ ถึง เก้า โวลต์ และจะมีช่องเสียบสาย ดี บี เก้า เพื่อเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ เพื่อการแสดงผลทาง ยู แอส เอ ที รูปที่เก้า แสดงการวางอุปกรณ์บนแผ่นลายทองแดง จากรูปที่เก้าจะเห็นได้ว่า Seven Segment จะถูกใส่ลงไปในบอร์ด Seven Segment และนำไปต่อเข้ากับบอร์ดหลักอีกทีหนึ่ง รูปที่สิบ การวางส่วนต่างๆ ภายในกล่อง รูปที่สิบ แสดงการต่อวงจรภายในกล่อง ซึ่งจะมีการต่อพ่วงสายสัญญาณทุกจุด ผลการทดสอบ รูปที่สิบเอ็ด การเปิดใช้งานเครื่องนาฬิกาปลุกแห่งชาติอัตโนมัติและวัดอุณหภูมิ จากรูปที่สิบเอ็ด หลังจากจ่ายไฟเลี้ยงให้แก่วงจร ดี ซี Input เซเว่น Segment ก็จะแสดงผล ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ โดยสามารถปรับค่าต่างๆ หรือตั้งเวลาให้ตรงกับปัจจุบัน ด้วยวิธีการข้างต้นที่กล่าวมา และรูปการทดสอบหลังจากนี้ได้กดสวิตช์เพื่อปรับเวลาให้ตรงตามที่ต้องการ และในส่วนของอุณหภูมิก็แสดงเองอัตโนมัติ รูปที่สิบสอง ขณะเวลา แปดนาฬิกา รูปที่สิบสาม ขณะเวลา สิบแปดนาฬิกา รูปที่สิบสี่ ขณะเวลา ยี่สิบสามจุดห้าเก้า นาฬิกา รายการวัสดุอุปกรณ์ ตัวต้านทาน อาร์ สี่ สามร้อยสามสิบ โอห์ม หนึ่งตัว อาร์ หนึ่ง สิบ เค จำนวนหนึ่งตัว อาร์ สอง หนึ่ง เค โอห์ม จำนวนหนึ่งตัว อาร์ สิบสอง ห้าจุดหนึ่ง เค โอห์ม จำนวนหนึ่งตัว อาร์ สิบเอ็ด สี่ร้อยเจ็ดสิบ เค โอห์ม จำนวนหนึ่งตัว อาร์ ยี่สิบสี่ สองร้อยยี่สิบ เค โอห์ม จำนวนหนึ่งตัว และ R jump ศูนย์ โอห์ม จำนวนห้าตัว ตัวเก็บประจุ ตัวเก็บประจุแบบอิเล็กโทรไลต์ ซี สี่ ถึง ซี หก สิบ ไมโครฟารัด สิบหก โวลต์ จำนวนสองตัว ซี เก้า ยี่สิบสอง ไมโครฟารัด สิบหก โวลต์ จำนวนหนึ่งตัว ซี สิบสอง สี่จุดเจ็ด ไมโครฟารัด สิบหก โวลต์ จำนวนหนึ่งตัว ซี สิบสาม หนึ่งร้อย ไมโครฟารัด สิบหก โวลต์ จำนวนหนึ่งตัว ตัวเก็บประจุแบบเซรามิก ซี หนึ่ง ซี สาม ซี ห้า ซี เจ็ด ถึง ซี แปด ซี สิบสี่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัด ห้าสิบ โวลต์ จำนวนเจ็ดตัว ซี สิบหก สิบ พิโคฟารัด ห้าสิบ โวลต์ จำนวนหนึ่งตัว ซี สิบเจ็ด ยี่สิบสอง พิโคฟารัด ห้าสิบ โวลต์ จำนวนหนึ่งตัว ไดโอดบริดจ์ ดับเบิลยู ศูนย์ สี่ เอ็ม จำนวนหนึ่งตัว ดี สอง ดี เจ็ด หนึ่ง เอ็น ศูนย์ หนึ่ง จำนวนหกตัว ที วี เอส หนึ่ง ถึง ที วี เอส ห้า หกจุดแปด โวลต์ จำนวนสี่ตัว ที วี เอส หก ถึง ที วี เอส เจ็ด ยี่สิบสี่ โวลต์ จำนวนสองตัว ไอ ซี ไอ ซี หนึ่ง เอ ที เมกะแปด จำนวนหนึ่งตัว ไอ ซี สอง ไอ เอส ดี สองห้าสี่ศูนย์ พี จำนวนหนึ่งตัว ไอ ซี สาม ซี ดี สี่ห้าสี่ศูนย์ บี อี จำนวนหนึ่งตัว ไอ ซี สี่ แอล เอ็ม เจ็ดแปดศูนย์ห้า จำนวนหนึ่งตัว อื่นๆ ทรานซิสเตอร์ สอง ไอ ซี สองสี่ห้าแปด จำนวนหนึ่งตัว สวิตช์หนึ่งถึงสวิตช์สาม สวิตช์กดติดไฟดับ จำนวนสามตัว เจ หนึ่ง ดี ซี Jack สอง มิล จำนวนหนึ่งตัว เจ หนึ่ง J ถึง เจ เจ็ด เวเฟอร์ สอง พิน จำนวนเจ็ดตัว คอนเนคเตอร์ Audio Out จำนวนหนึ่งตัว เอ็กซ์ หนึ่ง Crystal สามสิบสองจุดเจ็ดหกแปด เฮิรตซ์ จำนวนหนึ่งตัว ดี บี เก้า ตัวเมีย จำนวนหนึ่งตัว เอส เอส เอ็ม Pin พี เอช ดี แบบสองแถว แปด คู่ จำนวนหนึ่งตัว เอส เอส เอ็ม สอง Pin พี เอช ดี แบบสองแถว ห้า คู่ จำนวนหนึ่งตัว เอส จี เอ็ม เซเว่น Segment Common A โฟร์ Digit จำนวนหนึ่งตัว เอส จี เอ็ม เซเว่น Segment Common A ทรี Digit จำนวนสาม จำนวนหนึ่งตัว กล่อง ยี่สิบเอ็ด คูณ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร ลึก สิบ เซนติเมตร จำนวนหนึ่งกล่อง หมายเหตุ พี เอช ดี แบบสองแถว แปด และ ห้า แถว ใช้เชื่อมระหว่างบอร์ดหลักและบอร์ด เซเว่น Segment ส่วน เซเว่น Segment Common A โฟร์ Digit และ ทรี Digit จะต่ออยู่ในบอร์ด เซเว่น Segment ตารางผลการทดสอบ สรุป จากตารางเครื่องสามารถเปิดเพลงชาติและตัดต่อการทำงานของเสียงเพลงชาติเมื่อจบเพลงส่วน เซเว่น Segment ก็สามารถทำงาน สามารถแสดงเวลาตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสามจุดห้าเก้า และสวิตช์ควบคุมก็สามารถนำไปใช้งานได้ตามปกติ คือสามารถตั้งเวลาหลักนาที หลักชั่วโมง รีเซ็ตเวลา และในส่วนของตัวอุณหภูมิ ตัวอุณหภูมิก็อัปเดตอยู่ตลอดเวลา น้ำหนักรวมแบตเตอรี่ หนัก สองจุดแปด กิโลกรัม อภิปราย นายกุลวัฒน์ แซ่ชี้ เครื่องสามารถทำงานได้ตามโปรแกรมที่ออกแบบไว้ คือสามารถเปิดเพลงชาติในเวลา แปดนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา และอุณหภูมิก็ค่อนข้างตรง แต่สายที่เชื่อมต่อกับเวเฟอร์มีเจ็ดจุด มากเกินไป นายอัครโชค พรหมเนตร การแสดงผลของนาฬิกาและอุณหภูมินั้นน่าจะเอาไปแสดงในจอ แอล ซี ดี เลยจะได้ดูดี นายบุญฤทธิ์ นิลรัตน์ กล่องดูใหญ่ไปหน่อย น่าจะทำให้มันเล็กกระทัดรัดกว่านี้จะได้ดูสวยงาม กิตติกรรมประกาศ โครงงานนี้ได้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ไปได้ด้วยดี เนื่องจากได้รับความรู้ในการเรียนวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์และคำแนะนำจากอาจารย์ และได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำจากผู้ปกครอง ตลอดระยะเวลาที่ทำโครงงานจนโครงงานนี้ประสบผลสำเร็จ ขอขอบคุณอาจารย์กำธร เรือนฝายกาศ ซึ่งเป็นผู้ให้คำแนะนำคำปรึกษาในการในการทำโครงงานนี้มาโดยตลอด อ้างอิง ประวัติผู้จัดทำ ชื่อนายพิชัย จันทร์เป็ง วันเกิด เจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่เก้า หมู่ สิบสอง ตำบลหนองตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ห้าศูนย์สามสี่ศูนย์ การศึกษา สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาควิทยาจังหวัดเชียงใหม่ อีเมล blackname at hotmail dot com โทร ศูนย์แปดห้า ศูนย์สามเจ็ด ห้าหนึ่งหกเก้า ภาคผนวก โปรแกรมที่ใช้ในโครงงานเครื่องนาฬิกาปลุกเครื่องนาฬิกาเปิดเพลงชาติอัตโนมัติและวัดอุณหภูมิ